เฮ้ย ยายเป็นผีปอบเปล่าวะเนี่ย ฮะ กินผมไม่ได้ผมเดี๋ยวยายเดินมาเลยไม้ทวันนี้ ผมฟันยายจริงๆนะผมบอกแค่นั้นแหละ ฮะ กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่าเพื่อจะเข้ามาหาเจ้าเข้มแล้วก็กับท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคนก็ วันนี้ก็ ทุกคนก็จะได้รู้แล้วนะเรื่องของไอ้เจ้าเข้มกับท่านอาจารย์ดำนะว่าเป็นลูก เป็นพ่อลูกกันหรือเปล่านะแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมว่าเป็นพ่อลูกกันแล้วนะทุกคนเพราะไอ้เข้มก็ได้บอกชื่อจริงมาแล้วว่าชื่อคมเข้มนะ คืออาจารย์ดำก็บอกว่าลูกแกเนี่ยชื่อคมนะ ก็ตรงกับที่ไอ้เข้มพูดเลยนะกับนิสัยไอ้เข้มก็ตรงกันเลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมนำของนำขนมอะไรเนี่ยกาแฟมาให้ท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วก็เจ้าเข้มด้วยนะทุกคน ก็ เดี๋ยวเราต้องเดินทางเข้าไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์อีกนะก็นัดกับท่านอาจารย์มูเซอร์ไว้แล้วแล้วก็วันนี้จะมาคุยเรื่องแผนกันนะที่จะไป ดักจับ ไอ หมอ ไม่ใช่ดิไอเพชฌฆาตนะทุกคนคือก็เตรียมไว้ละ ก็มีคร่าวๆนี่ก็ท่านอาจารย์มูเซอร์ก็จะให้ไอเข้มเนี่ยคือ เป็นแบบเหมือนเดิมอะเหมือน กำลังโดนควบคุมอยู่อะแต่คือตอนนี้มันหายแล้วนะคือให้จับตัวผมไปแล้วก็ ให้พาไปนะ เพื่อจะแบบจะได้ หลอกล่อมันให้เชื่อใจนะก็เดี๋ยวท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยจะรีบไปจัดการมันด้านหลังนะทุกคนก็ประมาณนี้แต่ มากกว่านี้อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวเราต้องเข้าไปคุยกันนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปถามเรื่องเกี่ยวกับไอ้เข้มด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางเข้าไปหา ท่านอาจารย์มูเซอร์ดีกว่านะทุกคนไปทุกคนไปกันครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวรีบเดินทางเข้าไปกันดีกว่านะทุกคนก่อนที่แบบ ฝนมันจะตกนะเพราะตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มครึ้มๆแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าฝนตกมานี้ก็ เดี๋ยวไม่ทันนะก็ วันนี้ก็นัดกับท่านอาจารย์ไว้แล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางไปที่นัดแก นะทุกคนก็วันนี้ เอาของมาให้แกด้วยแต่อาจจะไม่มากนะแต่ก็ จะเอามาให้เรื่อยๆนะก็มีพี่ เอฟ ซี ก็ส่งเงินมาให้เพื่อซื้อของซื้ออะไรเข้ามาให้ท่านอาจารย์มูเซอร์นะผมก็ซื้อมา ให้แล้วนะครับทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าผมจะเอาไปใช้เอง <coughs> ผมก็ซื้อเข้ามาให้พวกกาแฟกาแฟนะ เดี๋ยวก็อาจจะซื้อของหลายๆอย่างเข้ามา เดี๋ยววันนี้ทุกคนก็ จะได้รู้แล้วนะครับว่าเรื่องมันมายังไงนะเรื่องของไอ้เจ้าเข้มกับท่านอาจารย์ดำนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันดีกว่านะครับ ก็วันนี้ก็ส่งเสียงดังไม่ค่อยได้นะทุกคนก็ ไอ้เข้มเนี่ยก็หายไปหลายวันแล้วผมว่าไอ้ เพชฌฆาตเนี่ย น่าจะ ออกมาตามล่ามัน แน่เลยทุกคน ที่ผมคิดนะผมว่าใช่นะ เดี๋ยว เรา ค่อยว่ากันอีกทีนะ แต่ขอเลยอย่าให้เจอมันนะเพราะ วันนี้ผมเดิน มาคนเดียวด้วย ไปทุกคน ก็เสียงนกเสียงอะไรก็ ดังนะทุกคน อืม ก็ ไม้ประตูผีนี่มี พี่ พี เอฟ ซี สนใจนะทุกคนแต่ คือผมก็เห็นเยอะนะแต่คือผมไม่ได้ตัดมานะเพราะไม่มีใครสั่งผมนะ <coughs> เดี๋ยวถ้าแบบ พี่ เอฟ ซี เนี่ยคนไหนอยากได้เนี่ยก็ สามารถโทรมาเบอร์ผมได้เลยนะทางช่องทาง YouTube นะผมใส่เบอร์ไว้แล้ว ก็โทรหาผมได้เลยเดี๋ยวผม อยากได้แบบไหนก็เดี๋ยวบอกผมเลย ก็ประตูผีนี้ก็กันภูตผีปีศาจได้นะทุกคน อันนี้ ก็ถ้าไม่มีใครสั่งผมก็จะไม่หาไว้ไม่เก็บไว้เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะเอาไปทำอะไรนะทุกคน โอ้ต้นไทรต้นนี้ ต้นใหญ่มากทุกคน ไป รีบเดินทางไปกันต่อดีกว่า เสียเวลาตรงนี้ไม่ได้นะทุกคน ก็ ทุกคนมีอีกเรื่องนะที่ <coughs> พี่ พี เอฟ ซี พิมพ์มาบอกนะทุกคนคือ ไอ้ ผากับไอ้ยักษ์เนี่ยลูกน้องของมันเนี่ยคือได้กลับมาอีกแล้วคือผมไม่รู้พวกนี้มันยังไม่ตายอะผม ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ไอ้เจ้ายักษ์หรือเจ้าไอ้ผาเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีไม่รู้ว่า มันเป็นพวกที่แบบอ้างชื่อมาหรือเปล่าให้แบบกลัวหรือเปล่านะ คือไอ้พวกโจรกระจอกเนี่ยหรือเปล่านี่เราไม่ทราบนะเราก็ไม่ได้ลบหลู่มันไม่ได้อะไรมันนะแต่ถ้าเป็นพวกมันจริงๆก็ ซวยละแค่เพชฌฆาตกลุ่มเพชฌฆาตนี่ก็ แย่พอแล้วนะทุกคนจัดการยากมากแต่คือมีลุงชัยนะจัดการแบบไปสาม คนแล้วนะทุกคนก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีเยอะกันแค่ไหนนะไอ้กลุ่มเนี่ยคือแต่ที่รู้ๆเนี่ยมันมาตามล่า ลุงชัยโดยเฉพาะเลยนะทุกคน คือก็เป็นกำลังใจให้ลุงชัยด้วยนะทุกคนให้รอดจาก ไอ้พวกเพชฌฆาตนะครับ ก็ แบบถ้าผมมีโอกาสได้เจอลุงชัยเนี่ยเดี๋ยวผม จะขอแบบช่วยอีกแรงแต่ไม่รู้ช่วยได้ไม่ได้ยังไงแต่คือขอให้ได้ช่วยแล้วกันก็อยากรู้จักลุงชัยอยากเจอลุงชัยด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าวาสนาจะได้เจอแกหรือเปล่านะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่โชคชะตานะครับก็ เราไม่ได้ มีบุญอะไรขนาดนั้นนะ แต่ในใจก็อยากเห็น ลุงชัยมากๆเลย ไปทุกคนเดี๋ยวรีบเดินทางกัน ต่อดีกว่า ไปทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมตัดไปตอนที่ใกล้จะ ถึงที่นัดหมายเลยดีกว่านะเพราะผมดูแล้ว มันรกเกินอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้ดีกว่านะไปทุกคนไปกันครับ ไปทุกคนก็เดี๋ยวเดินไปข้างหน้านี่ขึ้นเทิกไปแล้วก็ลงหุบก็เดินไปหน่อยก็น่าจะถึงแล้วนะทุกคน ไป ผมอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้นะเพราะ ไอ้เข้มเนี่ยหายไปหลายวันเนี่ยผมว่าไอ้เพชฌฆาตเนี่ยออกมาหามันแน่นอนนะทุกคน แต่ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าผม มาเอาตัวไอ้เข้มไปแล้วนะทุกคน <coughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันดีกว่านะครับ เฮ้ยทุกคน ทุกคน ใครวะ เฮ้ย
ทำไมตอนนี้
เฮ้ยแอบแอบแอบทุกคนแอบก่อน แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ใครวะ ทุกคน เหมือน เป็นยาย แก่เลยเจ็บขาด้วยทุกคน ทุกคนคิดว่าใครครับ แล้วแล้วมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ถอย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  เราต้องหาที่แอบก่อนทุกคน แกเดินไปโน่นแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าแก กำลังจะไปไหนนะและแกเป็นใครอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ดูทรงเหมือนยายแก่ๆเลยนะทุกคนเจ็บขาด้วย แต่ผมจะยังไม่ ไปถามแกไปช่วยเหลือแกนะผมจะขอตามแกไปดูก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันเป็น เขาเป็นใครมาจากไหนไม่รู้คนคือ เขาแก่ด้วยแล้วทำไมมาอยู่ที่นี่อันนี้เราก็ไม่รู้นะ เขาพูดอะไรไม่รู้อะทุกคน แกเดินลงไป หิวจัง ทุกคนเขาพูดว่าหิวจังเลย หรือว่าเขาหิวอะไรหรือเปล่า ผมมีขนมปังอยู่นะ เดี๋ยวเราเราตามไปดูก่อน ว่าใช่คนจริงๆหรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยเดี๋ยว ผมเนี่ยเอาขนมให้แกกินก่อนก็ได้นะ ที่ผมเอามาให้ท่านอาจารย์โมเซอร์เนี่ย แต่เรา ต้องดูให้ดีๆนะ แกกำลังไปไหน หรือไม่มีพิษมีภัยนะทุกคนคือ เขาก็เจ็บตีนด้วยทุกคน เดี๋ยวลองเขาไปถามแกดูนะ
ไม่มีอะไรเลย หิว
ยาย ยายมาจากไหนเนี่ย
เอ็งนั่นแหละมาจากไหน
ผมก็ อยู่แถวนี้แหละยายอะมามาจากไหนเนี่ยผมเห็นตั้งนานแล้วเดินเจ็บขาด้วย ฮะ
มาจากหมู่บ้านแถวนี้
ไหนหมู่บ้านอยู่ตรงไหน มีหมู่บ้านด้วยเหรอยาย
นี่นี่หมู่บ้าน
ไหนยายนั่งคุยก่อนดิ ยายเจ็บเท้าเหรอยาย
อ้าว
ไหนเนี่ย
อ้าว
หินก้อนนั้นน่ะยายนั่งก่อนเลยนั่นน่ะ ผมเห็นยายตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอยู่ด้านบนละ ผมเห็นยายเดินมา แล้วยายร้องหิวด้วยยายกินอะไรยัง
ยังเลย
อืม
ไม่มีอะไรให้ยายกินบ้างวะ
แล้ว ลูกยายหลานยายอะไรยายไม่มีใครอยู่เลยเหรอทำไมยายมาอยู่นี่คนเดียวอ่ะ
ไม่มีหรอก
อ้าว
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวด้วย แล้วยายเดินมานี่ได้ไงเนี่ยอยู่ในป่าลึกแห่งเนี่ย ฮะ
ยายก็เดินมาเรื่อยๆนั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยเดินยายนั่งคุยกันก่อน
โอ้ย
ยายหิวไหมหิวผมมีพวกขนมปังอะไรให้ยายกินด้วย
ขนมปังเหรอ
กินไหมรู้จักไหมเนี่ย
ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ อยากกินพวกเนื้อ
ฮะ
พวกเนื้อไก่ อยากกินเนื้อไก่
เนื้อเนื้อไก่ผมจะมีที่ไหนเล่า
นี่ไง
ลูกยายอ่ะ ไม่หาให้กินเหรอ ยายมีไหมพวกลูกลูกยายอ่ะ
ข้ากินไปหมดแล้ว
อ๋อ แล้วยายชื่ออะไรเนี่ยยายนั่งคุยก่อนก็ได้ยายเจ็บตีนอ่ะ หื
ข้าชื่อเปื้อย
เปือย
เปื้อย
ยายเปือยงั้นผมเรียกยายเปือยนะ
อืม
แล้วลูกหลานทำไมมาทิ้ง
เองชื่ออะไรหรือ
ผม ชื่อโดม
ชื่อโดม
ใช่ ยายไม่ต้องรู้จักชื่อผมหรอกผมชื่อโดมเรียกแค่นั้นแหละ
ชื่อเองแปลกดีนะ
ใช่แต่ยายเนี่ยแปลกกว่าเนี่ยทำไมยายมาอยู่ป่าลึกแห่งเนี้ยทุกคน
เองไม่เคยเจอคนแก่เข้าป่าหรอ
โอ้โห ผมก็เคยเห็นแต่ผมไม่เคยเห็นแก่ขนาดเนี้ยคือยาย ดูแบบเหมือนเจ็บขาแล้วก็แบบบัวแบบหลังค่อมอย่างเงี้ยเดินยายเดินไหวหรือเปล่ายายเดินไม่ไหวยายก็พักก่อน
เจ็บมาเจ็บอยู่แล้ว
อืม
หิวด้วย
หิว
อืม
ผมให้กินขนมปังยายก็ไม่กิน แล้วยายจะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
อืม
ทุกคนผมจะไม่เข้าไปใกล้ๆนะแล้วชื่อเนี่ยผมจะไม่บอกชื่อแก
แต่ก็หิวนะ
ให้รู้นะผมเอาชื่อใครไม่รู้มา
อยากกิน
บอกนะ
เนื้อบ้าง
อืม
แต่ไม่มีเนื้อให้กินเลย
เนื้อผมก็ไม่มีเนื้อให้ยายหรอกแล้วยาย กินเนื้อนี่ เนื้อสดป่ะเนี่ยฮะ กินเนื้อสุกเปล่า
เนื้อธรรมดานี่แหละ
อ๋อกินเนื้อธรรมดา
อืม
อืมผมไม่มีอะดิ
เนื้อเองได้ไหม
ฮะ
ขาว
พูดว่าอะไรนะ
เล่น
เมื่อกี้ยายพูดว่าอะไรนะเวลเวลเมื่อกี้
ข้าบอกว่าเองมีเนื้อให้ข้าหรือไม่
อืมผมไม่มีหรอก ผมมีแต่ขนมขนมปังยายกินไหมล่ะกาแฟ
โอ้ย ถ้าไม่มีก็ไม่อยากคุยแล้ว
อ้าว
กินเนื้อนะ
เชย แล้วยายจะไปไหนต่อเนี่ยผมถามยายก่อนยายจะไปไหน หึ
ไปหาอะไรกิน
อะไรกินแล้วบ้านยายอยู่อยู่ทางไหนเนี่ยยายชี้ได้ไหม
โอ้ย
ยายยายยายอยู่เฉยๆก่อนยายยาย
โอ้ยรู้
ดูเหมือน
แล้ว
แกเจ็บขา อืม รอดูแกว่าแกจะไปไหนแต่ผมจะไม่ยังเข้าใกล้แกนะ ให้กินขนมปังก็ไม่กินจะกินเนื้อดิบจะกินเนื้อสุก อะไรของแกก็ไม่รู้จะอยากกินไก่ ยายเจ็บขายายจะเดินไปไหนเนี่ย ฮะ
ตามหาอะไรกินน่ะ
หาอะไรกิน
อืม
ขาก็เจ็บทำไมไม่กลับบ้านเอ้า ที่บ้านไม่มีอะไรกินเลยเหรอยาย
บ้านทำไม ไม่มีใครอยู่บ้านเลย
แล้วยายอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด โห มานี่คนเดียว
อืม มาเป็นประจำนะ
มาประจำด้วยเดินไหวโห ตั้งแต่ผมเข้าป่ามาแห่งนี้ผมไม่เจอหมู่บ้านเลยนะยายอยู่ตรงไหนของยายกันแน่เนี่ยยายมั่วหรือเปล่า ฮะ ยายหลอกผมหรือเปล่าเนี่ยผมถามจริงๆเลย
หลอกอะไรหรือ
ยายใช่คนหรือเปล่าเอา ไอ้แน่เลยยายใช่คนหรือเปล่า
แล้วข้าดูไม่เหมือนคนตรงไหนล่ะ
มันก็แปลกๆอ่ะ ผมไม่รู้หรอก คนตามแกไปดูก่อนนะ
เออ
ฮะ
แล้วเอ็งกินอะไรมาหรือยัง
ผมกินมาแล้ว
กินมาแล้วหรือ
ใช่
กินมาเลยหรือ
ใช่ ยายจะไปไหนกันแน่เนี่ย
ข้ายังไม่ได้กินเลย
ก็เนี่ยไงผมมีขนมปังยายก็ไม่กิน จะเดินไปไหนกันแน่เนี่ยยายเอ้ยแก่แล้วไม่กลับบ้าน
เฮ้ย
อะไรยาย
เข้ามาหาข้าหน่อย
เข้าไปทำไมอ่ะ
เร็ว
ไม่เอา ไม่เข้าหรอก
เอ็งเข้ามาหาข้าหน่อย
เนี่ยแรงก็ไม่มีจะพูดละ
เข้ามาหาข้าหน่อยได้ไหม
ไม่ไปไม่ไปอ่ะผมยังรู้จักยายไม่ดีพอเลยผมไม่เข้าไปหรอก
อยากจะรู้จักเจ้า
ไม่ต้องรู้จักหรอก ผมชื่อโดมไงผมก็บอกอยู่
ชื่อโดม
เออ
แล้วก็มาหาข้าหน่อย
ไม่ต้องหรอกโอ้ยายแรงจะไม่มีนั่งพักตรงนั้นแหละไม่ต้องเข้ามาใกล้ผมหรอก
ทำไมล่ะ
ยายไม่ต้องเข้ามาใกล้ผมเลยผมพูดเลยนะ พูดไม่ฟังใช่ไหมยาย พูดไม่ฟังใช่ไหม
เฮ้ยมาหาข้าหน่อย
ฮะ ผมจะถามยายอีกทีหนึ่งนะ <coughs> ยายใช่คนไหม ดูยายอยู่ดูท่าทางแล้วไม่ใช่แล้วเนี่ย
เข้ามาหาข้าหน่อย
เฮ้ย ยายยายแปลกๆแล้วยายแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
เข้ามาหาข้าหน่อย เออ
ยาย เฮ้ย
เข้ามาหาข้าหน่อย
ทุกคน ถ้ายายเข้ามาอีกทีหนึ่งผมฟันยายนะ ผมว่ายายไม่ใช่คนแน่เลย ยาย น่าจะรู้นะ ว่ามีดนี่ไม่ธรรมดา
ไม่เป็นไร ข้ายังมีอยู่
อะไรนะ
มีอยู่ ให้ข้ากินหน่อยได้ไหม
อะไรนะยาย
ข้าขอกินหน่อย
กินอะไรกินผมเลยนะ
อืม
เฮ้ย
อืม
ยายเป็นพี่ป้อบบอกว่าวะเนี่ย ฮะ
ข้าหิว อยากจะกินเจ้า
กินผมไม่ได้ผมเดี๋ยวยายเดินมาเลยไม้ทวันนี้ ผมฟันยายจริงๆนะผมบอกแค่นั้นแหละ
เอ้ย ข้าขอกินหน่อย
ฮะ
ข้าขอกินเจ้าหน่อยได้ไหม
ได้ยายอยากลองของใช่ไหม ฮะ
เฮ้ยข้าพูดเล่น ข้าขอโทษ ข้าไม่กินแล้ว
ไปเลยยายไปไหนก็ไปเลยไปผมยังไม่อยากทำยายวันนี้นะ
ไปเลย ไปไหนก็ไป แล้ว
ยายอะ
ยุ่งกับข้า
กลับไปที่ของยายไปมาทำอะไรแถวนี้วะ ดูแปลกๆตั้งแต่เมื่อกี้แล้วหิวให้กินอะไรก็ไม่กินจะกินไก่
ไม่กินเจ้าหรอก อืม มีให้กินตั้งหลายคน
ฮะ ทุกคน ผมว่าแล้วนะ ว่ายายแกเนี่ย แบบผิดปกติมากเลยนะ
ผิดปกติอะไรก็มาหาสิ
เข้าไปก็ไอ้นี่ดิโดนยายกินน่ะดิ ผมไม่ได้โง่นะผมบอกแค่นั้นแหละ ยายมาทางไหนยายไปทางนั้นเลยไป เดี๋ยวก่อนที่จะโดนผมเล่นงาน ผมไม่อยากทำคนแก่นะผมพูดเลย แต่ถ้ายายเป็นแบบนี้จะกินผมเนี่ยผมก็ไม่สนใจนะ
โอ้ยโอ้ย
ไปเลยไปเลยไป
โอ้ย
ทุกคน ผมว่ายายแกน่าจะเป็นปอบ แต่ดูเหมือนแกแบบไม่มีแรงเหมือนไม่ได้กินอะไรมานานนะ เลยไม่กล้าเข้ามาหาผมนะทุกคน เดี๋ยวทุกคน ผมไม่ยุ่งกับยายนะ ยายก็ไม่ต้องมายุ่งกับผมไปเลยไปยายไปที่ของยายเลยไป
ถ้าไม่มี คนนี้เนี่ยเจ้าโดนกินไปแล้ว
เออลองดูดิยายเข้ามาใกล้ผมยายลองดู ผมขาวๆเดี๋ยวผมจะเอาให้แดงเลย ไปแล้วนะทุกคน แกหัวรอเดินขึ้นไปข้างบนแล้วนะเดี๋ยว ผมจะรอดู แกนะว่าแกจะไปไหนนะทุกคนเดี๋ยวอาจารย์มูเซอร์เดี๋ยวเราค่อยไปตามนะ เห็นแกบอกว่ายังมีของกินให้แกเยอะนะ เฮ้ยแกแกนั่งลงแล้วอะทุกคน ไปไปไป เราอ้อมอ้อมอ้อมดีกว่าอ้อมไปดูดีกว่าทุกคน แกทำอะไรของแกวะ เฮ้ยทุกคน มันมีคนมีคนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าแล้วนะเฮ้ย ผมว่าแล้วนะทุกคน ทำไมแกถึงไม่มาตามล่าผม แกมี คนให้กินอีกนะ แต่ดูเหมือนคนนั้นจะเป็นศพไปแล้วนะทุกคน เฮ้ย ยาย มึงเป็นปอบใช่ไหม ฮะ ไปเลย ไป
อย่ามายุ่งกับข้า ข้ายังไม่ได้ไปยุ่งกับเจ้าเลย
ไม่ได้ยายมากินคนแบบนี้ไม่ได้ยายหิวไก่ก็ไปหาไก่กินไป ยาย เฮ้ย เฮ้ย ยายไปเลยไป ไปเลย ไปเลยนะไปที่ของยายเลย ยายไปที่ของยายไป ไปหาไก่กินนู่นไป ว่าแล้วแม่งแปลกๆไอ้ห่าไป บอกให้ไป ไปเลยไปที่ของยายเลยไป ไป โอ้ยทุกคน ไปเลย คน เป็นศพไปแล้วนะ แล้วทำไม เขามาอะไรตรงนี้เนี่ย ยายไปของที่ของยายเลยไป คน เดี๋ยวขอไม่ถ่ายไกลๆนะทุกคน ยายแกเดินไปนู่นแล้วนะ ไป ไปไหนก็ไปไป ทุกคน ไปละ ผมไล่ไปละ เฮ้ยบอก มึงไม่ไปใช่ไหม ทุกคน เดี๋ยว ผมจะไล่ แกไปนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวศพอันนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะ ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะทุกคนเผาเผาก็ไม่ได้นะ พื้นที่มันแห้งเอ้ยมันเปียกมากนะทุกคนฝนฝนเพิ่งตกไปเดี๋ยวคลิปนี้อาจบแค่นี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไล่แกไปก่อนนะ แต่ดูเหมือนแกทำอะไรผมไม่ได้นะเพราะแกเหมือนไม่มีแรงเลยนะทุกคนไว้เจอกันครับทุกคน